จังหวัดนครราชสีมากันบ้าง ชาวบ้านอำเภอโนนไทยนะคะ ล่าสุดนี่เขาบุกโรงพักเลยค่ะ ถึงขั้นนำเอกสารเป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรโนนไทย มามอบให้กับทางตำรวจนะคะ เหตุผลที่ต้องบุกไปที่โรงพักคือต้องการให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบค่ะ เพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้หวั่นจะสูญเงินฌาปนกิจสงเคราะห์หลังก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เงินตามสัญญามาด้วยนะคะ ไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งที่สถานีตำรวจภูธรโนนไทยอำเภอโนนไทยนะคะ ชาวบ้านจากพื้นที่อำเภอโนนไทยรวมไปถึงอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาค่ะเขารวมตัวกันซึ่งต้องบอกนะคะว่าเขาเป็นสมาชิกของฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกและคู่สมรสสหกรณ์การเกษตรโนนไทยค่ะนำเอกสารการเป็นสมาชิกเข้ามามอบให้กับตำรวจหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องของไฟไหม้นะคะให้ตำรวจนั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะว่ามีการเรียกเก็บเงินสมาชิกเพิ่มขึ้นและบ่อยครั้งอ้างว่ามีผู้เสียชีวิตมากขึ้นแต่ปรากฏว่าพอมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นจริงๆค่ะเงินที่ทางสหกรณ์ต้องมอบให้กับทางสมาชิกกลับได้ไม่เต็มตามจำนวนที่ถามเอาไว้ทางสหกรณ์สมาชิกต่างๆก็เลยถามกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมได้เงินไม่ครบปรากฏว่าคำตอบก็ไม่ชัดเจนล่าสุดยังมาเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ด้วยนะคะทำให้เอกสารบางส่วนนั้นถูกเผาทำลายไปสมาชิกก็เลยเกรงกลัวค่ะว่าจะไม่ได้เงินคืนตามกำหนดก็เลยนำเอกสารหอบมาทั้งหมดให้ตำรวจมาช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ค่ะดังนั้นเราไปฟังเสียงนะคะคือผู้เป็นสมาชิกค่ะก็คือนางสาวณัฐิชานาคานะคะได้บอกว่าเดินทางมาที่สภ.โนนไทยเพราะว่าต้องนำเอกสารมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะว่าตนเนี่ยเป็นสมาชิกคนหนึ่งของสหกรณ์จริงแล้วก็จะขอรับเงินที่ส่งให้สหกรณ์ไปแล้วกว่า สามแสน บาทคืนทั้งหมดนะคะ
อ๋อจะมาสอบถามค่ะว่าจะมาลงชื่อกับเขา
อืม
ว่าที่สหกรณ์ไฟไหม้อะค่ะว่าจะได้เงินคืนไหมอะค่ะ
อืมส่งไป กี่คนฮะเนี่ยที่บ้าน
สามคนค่ะตั้งแต่ปีสี่เก้าค่ะ
โอ้เป็นเงินเท่าไหร่ฮะสามคน
เกือบคนละแสนนะคะก็ตกเกือบสามแสนนะคะ ก็เลยจะมาลงชื่อเอาไว้
ค่ะอีกคนนึงนะคะคือคุณวารีกลมเพชรค่ะอายุ สี่สิบหก ปีก็เป็นหนึ่งในสมาชิกนะคะได้รับเงินจากสหกรณ์ฌาปนกิจไม่ครบจำนวน
ค่ะ
บอกว่าแม่ของตนเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมได้รับเงินจากสหกรณ์ฌาปนกิจเพียง เจ็ดหมื่น บาททั้งที่ตามสัญญาต้องได้รับเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะเมื่อสอบถามไปยังสหกรณ์สามครั้งก็ผัดผ่อนการส่งเงินเสมอค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ยี่สิบสามสิงหา
เราเราได้เงินมากี่บาท
ได้เจ็ดหมื่นค่ะ
ตามหลักต้องได้เท่าไหร่ครับ
ตามหลักที่รวบรวมจริงตั้งแสนเจ็ดค่ะ
ตอนนี้ยังค้างเราอยู่กี่บาท
ก็เก้าหมื่นกว่าบาทค่ะที่เราค้างจ่ายไว้ด้วย
เราได้ไปติดต่อทางสหกรณ์ไหมฮะ
ติดต่อสามครั้งค่ะ
เขาว่าไงบ้างครั้งแรก
ครั้งแรกเขาบอกคนจ่ายเงินไม่อยู่ไปดูงานที่นครนายก ครั้งสองมาบอกว่ากรรมการไปเซ็นถอนเงินแล้วที่ธนาคารธกสแต่ว่าเซ็นผิด เซ็นผิดก็เลย กรรมการแยกย้ายกันกลับบ้านหมดถ้าโทรตามก็คงธนาคารปิดพอดี เพราะว่าบ่ายสองครึ่งธนาคารธกสก็ปิดกรรมการอยู่ไกล วันหลังพี่ค่อยมาใหม่
ก็ไปครั้งที่สาม
มาใหม่พี่พี่โทรมาก่อนนะว่าโทรมาก็บอกว่าไฟใหม่คอมทำงานไม่ได้
ก็คือตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้คือเงินค้างที่ค้างอยู่เก้าหมื่นก็
ยังไม่ได้ค่ะจะทำบุญร้อยวันก็ไม่ได้ที่งานศพก็ค้างหนี้เขาอยู่ก็ยังไม่ได้ไปใช้หนี้
ค่ะนี่เป็นเสียงของหนึ่งในสมาชิกนะคะที่เดือดร้อนบอกว่าได้เงินไม่ครบค่ะขณะที่ฝั่งของตำรวจเองนะคะพันตำรวจโททวัฒน์บุญเคหาเป็นพนักงานสอบสวนที่สภ.โนนไทยนะคะบอกว่าเรื่องนี้คงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบหน่อยเพราะว่าสมาชิกทั้งหมดของสหกรณ์มีอยู่ประมาณ แปดพัน คนด้วยกันจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุที่บอกว่าเป็นการเพลิงไหม้เนี่ยนะคะพบว่ามีเพียงเอกสารบางส่วนที่ถูกเผาทำลายไปค่ะแต่ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของสหกรณ์ยังไม่ได้ถูกเผาจึงเชื่อว่าน่าจะตรวจสอบข้อมูลได้อย่างแน่นอนยืนยันนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับสหกรณ์ฌาปนกิจนะคะก็มีเกือบทุกจังหวัดนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มจังหวัดตำบลอำเภอต่างๆนะคะถ้าเกิดว่ามีประชาชนเยอะนะคะก็จะมีการรวบรวมสะสมเงินตรงนี้สูงตามไปด้วยดังนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการล่อแหลมนะคะสำหรับเงินอาจจะสูญหายได้ค่ะดังนั้นต้องเช็คกันบ่อยๆแล้วก็ตรวจสอบกันดีๆค่ะ
ค่ะ